เจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้มากิ๋นข้าวตวยกั๋น แก๋งหน่อไม้ ใส่ฟักทอง ใส่ป๋าย่าง ใส่ป๋าดุกย่าง แล้วก็มีเห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้า และวันนี้เพิ่มมีปลาทู ปลาทูมันนะเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋น วันนี้ มีมื้อพิเศษมาตวยเจ้า เปิ้นห้ามหื้อกิ๋นข้าวนึ่ง ขอวันเต๊อะ น้อยเดียว บ่จะกิ๋นนัก อร่อยย่อยอย่าให้เศษ กิ๋นป๋าก็ต้องระวังก้างเจ้านี่ กิ๋นแก๋งหน่อไม้ต้องมีป๋าทู ป๋าทูเค็ม ป๋าทูมันนะเจ้า แซ่บ กิ๋นกับป๋าทู ป๋าทูเค็ม มาละ ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำมาแล้วเจ้า ได้กิ๋นสักพักละ ลำขนาดเลย อาหารเพื่อสุขภาพ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ใส่ห้ากะปินะเจ้า ปลาร้ากะปิบ่ใส่ ใส่เกลือก็ใส่อันผงปรุงรสแค่นั้นนะเจ้า ปลาทูเค็ม สุดยอดความแซ่บ ใส่ใบชะพลู อีสานฮ้องหยัง
ผักคุณเลิศ
ผักอะไรนะ มากิ๋นข้าว แก๋งหน่อไม้เจ้า ผักอะไรนะ
ผักคุณเลิศ
ผัก อ๋อ ผักอีเลิศ
ผักคุณเลิศ
ผักคูเลิศ เออ
คุณ คุณ
ผักคุณเลิศ อ๋อ
<laughs> ฮ้องอีมหยาบ
ผักอีเลิศ แซ่บ จี่พริกใส่ตวยนะเจ้านี่ เอาหื้อคุณพ่อเปิ้นกิ๋น ปลาทูเหมาะ ซุปตะไคร้ใส่ตวยแล้วอร่อยมาก หอม อ้าว เลยไปแล้ว ใส่ตรงนี้ทุบอะ อร่อย แซ่บไหม แซ่บนัวเนาะ แซ่บๆ นัวๆ
อ้าว คนละคันกัน
มีมือวิเศษ แซ่บ แซ่บมาก หน่อไม้อร่อยขนาดนี้ แก๋งหน่อไม้ได้กิ๋นกับปลาทูเค็มนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ มันตึงเหมาะ เข้ากั๋น เข้ากั๋น ปลาทูเค็ม มันเป๋นปลาทูมัน บ่เค็มแต๊ เหมาะ อร่อยแซ่บ แม่เจ้านางข้าวอร่อยเนอะ ใส่ชะอม ชะอม อีสานฮ้องผักข่า ตางเหนือฮ้องผักละ ภาคกลางเรียกชะอม ไป อร่อย แซ่บ เหมาะ ป้อแม่ปี้น้องเอ้ย บ่ได้กิ๋นกับปลาทูเค็มนี่นะ ลำอะ สุดยอดความแซ่บ แซ่บแบบนัวๆ ใส่ฟักทองตวย อร่อยเวอร์ โอ้ย ข้าวมันจะอีปอ เดี๋ยวแม่ทำมันนั่นเถอะ แมวทำตะกร้าตก แมวซนขนาด ใผได้แมวไปเลี้ยงบอก ไปเลี้ยงบอก ไปก่อนเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ปบกั๋นใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีเจ้า